พิพิธภัณฑ์เรือไทยที่อยุธยา และเด็กๆอีกสองคนที่มากับเราเนี่ยหายไปไหนล่ะ
นั่นสิคะคุณลุง งั้นเดี๋ยวดาวไปตามให้นะคะ
เออ
เจ๊
อ้าว
อยู่นี่ค่ะ เอพี่ดาวคะ ที่นี่บ้านใครกันเหรอคะทำไมเขาถึงต้องสร้างบ้านให้เรือด้วยล่ะคะ
ที่นี่เนี่ยเขาเรียกว่าพิพิธภัณฑ์เรือไทยจ้ะซึ่งมีทั้งเรือจริงและเรือจำลองต่างๆมากมายเลย แต่ทำไมเขาถึงต้องสร้างบ้านให้เรืออยู่ อันนี้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
เอแล้วที่นี่เนี่ยจะมีเรือขุดกับเรือต่อที่เจนต้องทำรายงานหรือเปล่าคะ
เราไปหาผู้เชี่ยวชาญที่พิพิธภัณฑ์เรือไทยกันดีไหม
ดีค่ะ
ดีก็ลงมาเลยแล้ว นี่เด็กๆคุณลุงกนกที่เราอยากจะมาขอความรู้อยู่ที่นี่พอดีเลยสวัสดีครับคุณกนกครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เด็กๆเนี่ยเขาสงสัยว่าทำไมที่นี่ต้องสร้างบ้านให้เรืออยู่ด้วย
เริ่มต้นมาจากคุณพ่อคือท่านอาจารย์ไพฑูรย์ขาวมารา ท่านเคยเป็นครูสอนโรงเรียนช่างต่อเรือตั้งแต่ 2501 ทีนี้ท่านก็เห็นว่าในอนาคตเนี่ยเรือจะสูญหายไปจากท้องน้ำก่อนที่ท่านจะเกษียณจากอายุราชการ ท่านก็เลย เก็บเรือแล้วก็ทำเรือจำลอง มารวบรวมไว้ แต่เนื่องจากงบประมาณเรามีไม่มากนัก ก็จึงต้องขายที่นาของคุณแม่ที่ปทุมธานี
โอ้
มาทำเป็นพิพิธภัณฑ์ เพื่อให้พวกเราเด็กๆรุ่นหลังเนี่ยได้เห็นเรือ ซึ่ง มันจะหมดไปจากท้องน้ำแล้วนะครับ
คุณลุงคะ คนไทยเนี่ยใช้เรือกันมานานมากแค่ไหนแล้วคะ แล้วเรือที่ใช้เนี่ยมีกี่ประเภทล่ะคะ
คนไทยเราเนี่ยนะครับใช้เรือกันมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาแล้วจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์เพราะว่าเราจะตั้งบ้านเรือนกันอยู่ริมแม่น้ำแล้วใช้เรือเป็นพาหนะในการเดินทางสัญจรไปมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา
และบ้านเรือนที่ตั้งอยู่ชุมชนบ้านเรือนตั้งอยู่ริมแม่น้ำเนี่ยเราเรียกกันว่าบางพวกเราจะเห็นไหมว่าเราเรียกบางกอกบางซื่อบางกระเจ้าแถวบ้านคุณลุงที่อ่างทองก็มีบางจักนั่นแหละชุมชนที่อยู่ริมน้ำอันนี้ต่อพออยู่ริมน้ำเราก็ใช้เรือกันมากในการขนส่งเดินทางไปมาหาสู่แต่ตอนหลังนี้เนี่ย รถยนต์มันเริ่มเจริญขึ้นชุมชนก็เลยเลิกออกจากที่อยู่ริมแม่น้ำก็ไปอยู่บนบก
เอ๊ะแล้วเรือขุดกับเรือต่อเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงล่ะคะ
ครับเรือขุดเนี่ยก็เป็นเรือประเภทแรกนะครับที่เรารู้จักทำกันขึ้นมาโดยการนำต้นไม้มาขุดเป็นท่อนซุงนะครับแล้วก็ขุดเอาไส้ในข้างในออกเพื่อทำเป็นที่นั่งสำหรับคนลงไปนั่งได้ในเรือ
อย่างอนุใช่ไหม
ครับด้านนั้นครับคือเรือโปงตาลนะครับก็คือนำต้นตาลทั้งต้นมาขุดแล้วก็ทำเป็นที่นั่งให้อยู่ในเรือทีนี้การที่เราทำเรือขุดเนี่ยนะครับปรากฏว่าต้องใช้ไม้เปลืองมากเพราะเรือหนึ่งลำต้องใช้ท่อนซุงหนึ่งต้น
อ๋อ
ต่อมาก็เลยมีการนำท่อนซุงเนี่ยมาเลื่อยเป็นแผ่นกระดานนะครับก็มาประกอบกันเป็นลำเรือคือก็เลยเรียกว่าเรือต่อเรือต่อที่เรารู้จักกันประเภทแรกเนี่ยนะครับก็คือเรือซาปังหรือเรือสำปั้นซึ่งเป็นเรือที่มีต้นแบบมาจากเมืองจีนตั้งแต่สมัยรัชกาลที่2นะครับเรือผีหลอกเนี่ยนะครับก็วางอยู่ตรงนี้อันนี้เป็นเรือผีหลอกจำลองนะครับ
อืม
เรือผีหลอกมีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5แล้วนะครับเรือผีหลอกเนี่ยต้องเรียกว่าเป็นภูมิปัญญาของคนไทยที่ใช้ในการหาปลาในสมัยก่อนเลยนะครับเพราะว่าที่เรือเนี่ยนะครับจะมีแผ่นไม้กระดานสีขาวที่พาดอยู่ทางด้านข้าง
โอ้
ฝั่งหนึ่งนะครับและอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีแหหรือตะข่ายที่ขึงเอาไว้นะครับสำหรับดักปลาเมื่อปลาเห็นกระดานสีขาวที่ลงจมลงมาในน้ำ
โอ้
ก็จะตกใจนะครับ
โอ้
ก็จะกระโดดขึ้น
ปุ๊บ
ซึ่งการกระโดดของปลาเนี่ยก็ไปไม่ไกลเท่าไหร่ก็อาจจะตกลงมาในท้องเรือ
อืม
หรือถ้าตัวไหนที่กระโดดได้ไกลหน่อยก็จะไปติดที่ตะข่ายแล้วก็ ไปไหนไม่รอดแล้วก็ลงมาในท้องเรือคุณพ่อเล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนเนี่ยนะครับคืนคืนหนึ่งเนี่ยอาจจะหาปลาได้ครึ่งครึ่งลำเรือเลยแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของปลาในแม่น้ำของเราในสมัยก่อนนะครับ
โอ้โห แบบนี้เนี่ยก็เป็นภูมิปัญญาของชาวเรือที่ไม่มีใครเหมือนเลยสิคะ
สมัยก่อนคนส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้ชีวิตอยู่กับเรือ ทุกบ้านเนี่ยจึงต้องมีเรือเป็นของตนเอง แล้วแบบนี้เนี่ยจะมีเรือรับจ้างอยู่ไหมคะ
มีครับมีเรือรับจ้างด้วยเรียกว่าเรือจ้างนะครับถ้าข้ามแม่น้ำใกล้ๆก็จะใช้เรือแจวข้ามฝั่ง นะครับแต่ถ้าจะไปที่ไหนที่ไกลมากขึ้นก็จะมีเรือยนต์ที่เรียกว่าเรือเมหรือเรือแท็กซี่เรือเมเนี่ยนะครับก็คือเรือที่หัวเรือแหลมนะครับเป็นเรือที่ใช้ลากจูงและรับส่งผู้โดยสารด้วยส่วนเรือแท็กซี่ก็จะเป็นเรือที่หัวเรือตัดตรงเป็นป้านนะครับ
อืม
เป็นเรือลากจูงด้วยเหมือนกันแต่ทั้งเรือเมและเรือแท็กซี่เนี่ยนะครับรับส่งผู้โดยสารที่ไม่ต้องใช้เวลานานมากแต่ถ้าต้องมีการเดินทางไกลๆนะครับก็จะใช้เรือโดยสารที่เป็นเรือสองชั้น
น่าสนใจนะเรือจ้างก็หมายความว่ารับจ้างหรือเราจ้างเขาเราใช้คำว่าเรือจ้างเรือแท็กซี่คล้ายๆรถแท็กซี่แต่มีมาก่อนเรียกว่าเรือแท็กซี่เรือข้าวก็แปลว่าเรือสำหรับขนข้าว เรือขายกาแฟเราเรียกว่าเรือกาแฟ แต่เรือหมูนี่รู้ไหมว่าคืออะไร
ไม่ทราบค่ะ
ไม่ได้ขายหมู เรือหมูคืออะไรครับ
ครับเรือหมูเป็นเรือขุดประเภทหนึ่งนะครับซึ่งขุดจากไม้ซุงทั้งต้นแต่เรียกว่าเรือหมูเพราะลักษณะของเรือจะอ้วนๆกลมๆคล้ายๆกับรูปร่างของหมูนะครับแต่หัวเรือท้ายเรือเนี่ยจะเรียว
เรือที่นี่เนี่ยในห้องนี้บาง ลำลุงก็เคยใช้ลุงก็เคยเห็นนะเรือทั้งหมดนี้อาจารย์ไพฑูรย์เป็นคนต่อแล้วเป็นคนสร้างหรือเปล่า
ครับใช่ครับคือเรือเกือบทั้งหมดที่มีอยู่นี้ประมาณ200ลำเนี่ยนะครับคุณพ่อท่านเป็นคนต่อเกือบจะทั้งหมดทุกลำ
ลุงคะเราเห็นทางด้านโน้นนะคะมีเรือสำเภาไทยเรือสำเภาจีนแล้วเรือลำเล็กๆที่มีใบด้านหน้าเนี้ยค่ะเป็นเรือสำเภาด้วยหรือเปล่าคะ
ครับอันนี้เรียกว่าเรือฉลอมครับเป็นเรือประมงที่ใช้ใบใช้ตามหัวเมืองชายฝั่งทะเลนะครับ
เรือพื้นบ้านไทยมีหลายแบบรูปร่างหน้าตาก็ไม่เหมือนกันครับ
เรือเนี่ยนะครับเขาจะสร้างขึ้นตามภูมิปัญญาของช่างที่ต่อเรือนะครับอย่างเช่นเรือเข็มหรือเรือบดก็จะมีรูปร่างเล็กเพรียวเหมือนกับรถสปอร์ตเพื่อไปได้เร็วนะครับแต่ถ้าเป็นเรือที่ใช้บรรทุกค้าขายอย่างเช่นเรือสำปั้นก็จะหัวก็จะแบนกว่านะครับ แล้วก็เราก็มาใช้ในการ พาย เช่นขายก๋วยเตี๋ยวขายกาแฟก็เรียกว่าเรือสำปั้นขายก๋วยเตี๋ยวขายกาแฟหรือสำปั้นที่ ใช้รับส่งผู้โดยสารก็จะเรียกว่าเรือสำปั้นจ้างนะครับ
แล้วสำปั้นเนี่ยหมายถึงอะไรเหรอคะ
ครับคำว่าสำปั้นเนี่ยนะครับก็มี มาจากคำว่าซาปังหรือ ซัมปังซึ่งเป็นภาษาจีน เรือประเภทนี้เนี่ยนะครับเกิดขึ้นจากสมัยรัชกาลที่2แต่เรือซาปังเดิมเนี่ยนะครับมี กระดานเพียง3แผ่นรูปร่างก็ไม่สวยงามรัชกาลที่2ท่านก็โปรดให้ เจ้าพระยาพระบรมมหาศรีสุริยวงศ์เนี่ยนะครับไปดัดแปลงเรือจากไม้กระดาน3แผ่นให้เป็นเรือ สำปั้นที่มีความอ่อนช้อยสวยงามต่อด้วยไม้กระดาน5แผ่นครับ
คนไทยเนี่ยเก่งมากเลยนะคะแค่เรือที่ทำจากไม้กระดาน3แผ่นเนี่ยสามารถที่จะมาดัดแปลงเป็นเรือสวยๆใช้งานได้อเนกประสงค์เลยนะคะ
คุณลุงครับทำไมเรือที่ทำจากต้นไม้ทั้งต้นบรรทุกของหนักๆถึงลอยน้ำได้ล่ะครับ
เพราะว่าเรือเนี่ยนะครับทำมาจากไม้ทีนี้เราก็ต้องนึกถึงว่าไม้ที่มาต่อเรือเนี่ยนะครับ ไม้ท่อนหนึ่ง สมมุติว่ามีปริมาตร1ลูกบาศก์เมตรนะครับเทียบกับน้ำซึ่งมีปริมาตร1ลูกบาศก์เมตรเช่นกัน ก็จะหนักประมาณ 1,000 กิโลหรือ1ตัน แต่ถ้าหากว่าไม้เนี่ยนะครับมีน้ำหนักเบากว่าน้ำ1ตัน ไม้ชนิดนั้นก็จะลอยอยู่ในน้ำได้ไม้บางประเภท ที่มีน้ำหนักเบามากๆเราก็จะนิยมเอามาทำเป็น ไม้ที่ต่อเรือ
หมายความว่าถ้าไม้มีปริมาตรเท่ากับปริมาตรของน้ำแต่ถ้าน้ำหนักของไม้นั้นเบากว่าน้ำมันก็จะลอยน้ำ
ก็จะลอยน้ำ
โอ้
ครับแต่ทีนี้เนื่องจากว่า ถ้าลำพังท่อนไม้อย่างเดียวเนี่ยนะครับมาลอยน้ำเวลาคนลงไปไม้ก็คงจะจมนะครับมนุษย์เราก็รู้จัก การขุดเอาไส้ในของไม้ออกให้มีที่ว่างสำหรับที่คนจะไปนั่งอยู่ในเรือ
ตกลงปริมาตรนั้นก็เลยเบาขึ้นอีก
ก็จะเบาขึ้นอีกเราก็จะไปนั่งในเรือได้หรือเอาสัมภาระใส่ไปใน
อ๋อ
ทำไมเรือลำนี้ถึงมีสองชั้นแล้วมันมีไว้ทำอะไรอะคะ
เรือได้ คือเรือสองชั้นเนี่ยนะครับเป็นเรือโดยสารซึ่งใช้รับส่งผู้โดยสารในระยะทางไกลๆเดี๋ยวเราจะต้องเรียนถามคุณลุงเจิมศักดิ์เพราะท่านมีประสบการณ์เคยใช้เรือโดยสารสองชั้นนี้ตอนที่ท่านยังเป็นเด็กครับ
สมัยนั้นมันไม่มีทางรถยนต์ก็ต้องมาทางเรือเป็นหลักเรือที่เดินทางไกลประมาณ100 กว่ากิโลก็จะต้องใช้เรือค่อนข้างใหญ่แล้วก็เดินทางตลอดทั้งคืนเรือลักษณะอย่างนี้เป๊ะเลยก็มาจอดรับที่ท่าเรือคนเราจะนอนข้างบนเดาซิว่าข้างล่างนั้นเขาเอาไว้ใส่อะไร
ใส่สัมภาระ
สัมภาระของคนเดินทางเนี่ยมันไม่เยอะเหมือนสมัยนี้ ก็เกงกระเป๋าเล็กๆเขาก็เอาติดตัวเข้าไปอยู่ข้างบนนี้ด้วย แต่ข้างล่างเนี่ยใช้ขนของจากบ้านนอกจังหวัดอ่างทองตั้งแต่3 โมงเย็นมาถึง ท่าเตียน ประมาณตี 5หรือ6 โมงเช้าก็จะแวะรับขนปลาปลาดุกปลาช่อนไก่เป็ดไข่ไก่ไข่เป็ดผักผลไม้ก็รับมาตลอดทางเลยหนูเดาที่ว่าเขานอนยังไงข้างบนนี้
นั่งลงหลัง
คุณลุงกนกช่วยเล่าให้ฟังซิว่าเด็กรุ่นนี้ไม่รู้ว่าเรือแบบนี้แน่นอนยัง
ก็จะมีเสื่อแล้วก็จะปูนอนกันไปแต่ก็จะปูเป็นสองแถวนะครับคือยุคแรกเนี่ยก็จะนอนเอาศีรษะชนกันแต่อันนี้เป็นเรื่องที่คุณแม่เล่าให้ฟังว่า พอนอนศีรษะชนกันเนี่ยบางทีบางคนก็มีเหาเขาก็เลยให้นอนหันศีรษะออกทางกราบเรือแล้วเอาเท้าชนกันแทน
แล้วรู้ไหมว่าตรงนี้มันยกข้างหน้าเรือเนี่ยยกเป็นแคร่คนขับเนี่ยอยู่บริเวณหัวเรือตรงนี้มันยกขึ้นมาสูงนิดหนึ่งมันเหมือนกับเครื่องบินชั้นหนึ่งผู้โดยสารชั้นหนึ่งหรือชั้นธุรกิจ พวกคหบดีหรือราชการที่เขามีสตุ้งสตางค์เขาก็นอนสูงหน่อยนอนตรงนี้
แล้วอย่างนี้เวลาที่เขาเดินทางไปอะค่ะเขาจะต้องจอดรับผู้โดยสารไปตลอดทางเลยหรือเปล่า
ใช่ก็จอดไปประมาณสัก 4-5 ท่าด้วยกันเดาที่ว่าถ้าจากกรุงเทพไปมันจะขนของอะไร
เครื่องประดับหรือเปล่าคะ
ก็อาจจะถูกอะไรอีก
พวกอุปกรณ์ที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวันปะคะ
เช่น หนังสือเรียนปากการองเท้า
เครื่องเสื้อผ้าเครื่องแต่งตัวที่
กระเป๋า
กระเป๋านะครับ
เนี่ยเขาบอกกระเป๋าอย่างนี้เป็นต้นหนูรู้ไหมว่าหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเนี่ยเคยเขียน หลายชีวิตพูดถึงเรือแบบนี้ที่มาจากแถวอ่างทองอยุธยานั่นนะเข้ากรุงเทพ มันต้องผ่านแถวลานเท ลุงกนกเคยผ่านไหมลานเท
ครับเคยผ่านครับเดี๋ยวนี้ก็ยังกว้างอยู่นะครับเพราะเป็นช่วงแม่น้ำเจ้าพระยาที่กว้างมาก
หลายชีวิตเลยเขียนถึงว่าเรือที่บรรทุกคนหลายชนชั้นวรรณะอยู่ในเรือลำนี้ฝ่ามรสุมไปแล้ววันหนึ่งเรือล่มคนหลากหลายชีวิตตายมีผลกระทบโอหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์เขียนไว้ดีวันหลังหนูไปหาอ่านนะหนังสือชื่อว่าหลายชีวิตแล้วเรือแบบนี้ตอนนี้หนูอยากจะนั่งไหมล่ะ
อย่าค่ะ
ในอยุธยาคงจะไม่เหลือแล้วครับอาจจะได้แค่ไปนั่งเรือที่เป็นร้านอาหารที่จอดอยู่กับท่าเรือเฉยๆนะ
ถ้างั้นอยาก
เรือลำนี้เรียกว่าเรือข้างกระดานหรือเรือเครื่องเทศนะครับ ต่างจากเรือเอี้ยมจุนที่เป็นเรือบรรทุกขนาดใหญ่ซึ่งใช้บรรทุกสินค้าจากเรือใหญ่เข้าไปโกดังที่อยู่ริมน้ำที่เรียกว่าเรือข้างกระดานเพราะเนื่องจากว่า ส่วนเก๋งเรือต่อขึ้นด้วยแผ่นกระดาน
พักอาศัยก็ได้ด้วย
ได้ครับ
อ๋อ
ก็จะนอนกันไปในเรือนี่แล้วก็ไปค้าขายไปได้หลายๆจังหวัด
หนูรู้ไหมว่าเรือใหญ่พวกนี้ เขาจะแบ่งในเรือเนี่ยเป็น3ส่วนส่วนหัวเรือเขาจะเอาไว้หุงข้าวรับแขกส่วนหน้าเรือส่วนตรงกลางเอาไว้บรรทุกสินค้า แล้วด้านหลังเนี่ยเขากั้นเป็นห้องนอนเลยล่ะ
สมัยก่อนเนี่ยนะครับเราไม่มีเครื่องยนต์เราก็ต้องใช้แจวหรือใช้พายถ้าเป็นเรือลำเล็กๆอย่างเช่นเรือสำปั้นเราก็ใช้พายไปแต่พอเป็นเรือใหญ่ๆเหมือนเรือเครื่องเทศหรือเรือข้างกระดานเหล่านี้เนี่ยนะครับเราก็จะใช้พายที่มีลักษณะยาวซึ่งเรียกว่าแจวก็ใช้ยืนแจวไปคนโบราณเนี่ยนะครับเขาก็จะดูตามกระแสน้ำคือถ้าน้ำ ขึ้นก็จะแจวเรือตามน้ำไปเพื่อช่วยผ่อนแรง
ดาวทราบมาว่าอาจารย์ไพฑูรย์ได้จำลองเรือที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวใช้ในการเสด็จประพาสต้นไว้ที่นี่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเรือลำนี้เป็นเรือที่จำลองมาจากเรือพระที่นั่งสุวรรณวิจิตรนะครับในสมัยรัชกาลที่ 5 พระพุทธเจ้าหลวงท่านโปรดในการที่จะเสด็จประพาสไปตามหัวเมืองต่างๆโดยปลอมพระองค์เป็นราษฎรเพื่อไม่ให้รู้นะครับเพื่อไปดูความเป็นอยู่ทุกสุขของประชาชนในสมัยก่อนเรือสุวรรณวิจิตรเนี่ยเป็นนามพระราชทานซึ่งเรือประเภทนี้ชาวบ้านทั่วไปก็จะเรียกกันว่าเรือแม่ปะหรือเรือหางแมงป่องถ้าเราสังเกตให้ดีเนี่ยนะครับตรงส่วนของท้ายเรือเนี่ยจะงอนขึ้นมาคล้ายกับหางของแมงป่องถึงได้เรียกว่าเรือหางไม้ที่ใช้ต่อเรือเนี่ยนะครับก็มาจากไม้ที่หาได้ในภูมิภาคหรือท้องถิ่นนั้นคนต่อเรือก็จะดูลักษณะของ ตำแหน่งที่เรานำไม้นั้นมาใช้งานด้วยถ้าเป็นโครงสร้างหลักเช่นกระดูกงูหรือกรงเรือก็จะใช้ไม้เช่นไม้ตะเคียนซึ่งมันแข็งทนทานเรือเปลือกเรือนะครับก็จะใช้ไม้ที่ลอยน้ำได้เช่นไม้สัก
ดีอ้าว
แต่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับคุณลุงครับ